สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Tee Review อีกครั้งนะครับ Tee Review วันนี้นะครับมีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่อง พญาไม้งิ้วดำนะครับ ต้นงิ้วดำเป็นต้นไม้วิเศษที่มีเทพธิดารักษา เกิดอยู่ในป่าลึกโดยเฉพาะป่าที่มีอาถรรพ์เร้นลับ ยากที่มนุษย์จะเข้าไปถึงได้ง่ายๆ เนื้อไม้มีสีดำสนิท แข็งแกร่งมากโบราณอาจารย์ เล่าว่า หลายร้อยปีทีเดียวจึงจะเกิดมีขึ้นสักต้นหนึ่ง จัดเป็นของทนสิทธิ์มหาวิเศษชั้นดีชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อถึงเวลาอันควรเทพาอารักษ์ที่ปกป้องรักษา ดูแลจะ พียืนตาย พรายทิ้งไว้ ให้เพื่อรอผู้มีบุญญาบารมี นำไปทำประโยชน์เพื่อพระศาสนา ซึ่งหากกายสภาพเป็นหิน เมื่อใดก็ยิ่งมีพลังอานุภาพ แรงก้าวเป็นทวีคูณอานุภาพดีเด่นทางด้านมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาดโชคลาภเมตตามหานิยม ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ไม้พญางิ้วดำ ไม้พญางิ้วดำไม้งิ้วดำความเชื่อ ประวัติไม้พญางิ้วดำ ไม้พญางิ้วดำไม้งิ้วดำ เรียกได้3ชื่อแต่ส่วนใหญ่นิยมเรียก ไม้พญางิ้วดำหรือ คือพญาไม้งิ้วต้นงิ้ว พญาของต้นงิ้ว คือ ไม้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของบรรดาต้นงิ้วไม้นางพญาที่เรียกกันเป็น นางพญาเพราะว่า ไม้ออกเป็นสีดำการดูไม้พญางิ้วดำ ไม้พญางิ้วดำไม้งิ้วดำ ตัวไม้จะออกเป็นสีดำทั้งหมดหากมีแซมไม้ลายไม้จะออกเป็นสีชมพูส่วนไม้ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับไม้พญางิ้วดำคือไม้มะเกลือ ไม้ก็ออกเป็นสีดำลายแซมแดง จึงสังเกตให้ดี ดูให้เป็น ส่วนความเชื่อไม้พญางิ้วดำ ไม้พญางิ้วดำไม้งิ้วดำตามความเชื่อของเรื่องลึกลับไสยศาสตร์คนเล่นของเล่ากันว่าต้นงิ้วดำเป็นต้นไม้วิเศษที่เทพธิดาอารักษ์ ต้นไม้งิ้วดำไม้พญางิ้วดำนี้จะเกิดยืนต้นอยู่ในป่าลึกโดยเฉพาะป่าที่มีอาถรรพ์เร้นลับยากที่มนุษย์จะเข้าไปถึงได้ง่าย เนื้อไม้มีสีดำสนิทแข็งแกร่งมากโบราณอาจารย์ว่าไว้ หลายร้อยปีทีเดียวจะเกิดขึ้นมีสักต้นหนึ่ง จัดเป็นของทนศึกมหาวิเศษชั้นดีชนิดหนึ่ง ซึ่งถึงเวลาอันควรเทพาอารักษ์ที่ปกป้องรักษาดูแลพีต้นตายพลายทิ้งไว้ เพื่อรอผู้มีบุญญาบารมีนำไปทำประโยชน์เพื่อพระศาสนายิ่งหากกายสภาพเป็นหินเมื่อใดก็ยิ่งมีพลังอานุภาพแรงกล้าเป็นทวีคูณ อานุภาพดีเด่นทางด้านมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาดโชคลาภเมตตามหานิยมป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้สารพัดเหมาะสำหรับทำมีดหมอ ดาบไว้ทำสำหรับล้างอาถรรพ์มนต์ดำต่างๆดีนักหรือเอาไว้ปราบผีวิญญาณร้ายเข้าสิงสู่คนได้ชะงักนักแล ส่วนพุทธคุณของเพชรหน้าทั่งนั้นจะเด่นเรื่องการเงินเป็นพิเศษ เรื่องราวลี้ลับมหัศจรรย์ วัตถุอาถรรพ์ปรากฏขึ้นที่เมือง300ยอดจังหวัดพัทลุงปรากฏเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองลับและธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่ง ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นเพชรเมืองนครธม หรือเพชรเมืองลับแล เชื่อกันว่าเป็นของมงคลที่มีสรรพคุณ108,009แต่จะมีอิทธิฤทธิ์เป็นรองแค่เหล็กไหลแค่เล็กน้อยเท่านั้นซึ่งชาวบ้านเรียกว่าเพชรหน้าทั่ง มีลักษณะเป็นโลหะผลึกเล็กๆฝังอยู่ภายในเนื้อหิน ตามธรรมชาติเหตุที่เชื่อกันว่าเพชรหน้าทั่งเป็นธาตุกายสิทธิ์นั้นก็เพราะมีกายสิทธิ์ทั้งยักษ์และคนธรรม ตลอดจนเทวดาทั้งหลาย ที่คอยปกป้อง รักษาอยู่หากใครนำออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต จากผู้ดูแลก็จะทำให้มีอันเป็นไปเช่นเป็นบ้าหรือไม่ก็ถึงแก่ความ ตายถึงแก่ชีวิตสำหรับการนำออกมาจากป่าเขาที่ถูกต้องนั้น ไม่ได้ทำกันแบบการตัดเหล็กไหลแต่จะเรียกว่าตัดเพชรคือการขอเพื่อ เอาออกมาอย่างถูกต้องชนิดที่เจ้าของยินยอมแต่คนที่จะ เอาออกมาได้นั้น ก็ต้องเรียกว่าเป็นผู้มีบุญบารมีเช่นเดียวกัน จนเป็นที่ยอมรับและไว้เนื้อเชื่อใจแก่เหล่าเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ อย่างน้อยก็ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม และมีจุดประสงค์นำเพชรหน้าทั่งไปในทางกุศล เทวดาจึงยอมประการหนึ่งก็คือการมีบุญสัมพันธ์กับธาตุกายสิทธิ์หรือเทวดาที่ปกป้องธาตุกายสิทธิ์นั้นจึงมีสิทธิครอบครองอย่างปลอดภัย โบราณเชื่อกันว่าเพชรหน้าทั่งนั้นเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีอานุภาพโดดเด่น ด้านเมตตาโชคลาภทรัพย์สินเงินทองหากผู้ใดได้ครอบครองและบูชาจะเกิดความร่ำรวยรวมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองช่วยปกป้องคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์ร้ายแล้วยังสามารถ ป้องกันพิษสัตว์ร้ายต่างๆได้ ที่สำคัญของการบูชาเพชรหน้าทั่งหรือถ้าใจสิทธิ์อื่นๆก็คือการปฏิบัติตนให้เป็นคนดีมีเมตตาอยู่ในศีลในธรรม วิธีบูชาเพชรหน้าทั่งให้ได้ผลมีอยู่ว่าต้องบูชาโดยการนำเพชรหน้าทั่งแช่น้ำฝนและบูชาด้วยดอกมะลิ เมื่อออกจากบ้านไปหาลาภหมายถึงหากวันใดจะต้องออกจากบ้านเพื่อจุดประสงค์ของโชคลาภเช่นไปสมัครงานหรือไปเจรจาติดต่อธุรกิจก็ให้บริกรรมคาถาว่าจุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ท่องเช่นนี้ไป3จบจะทำให้โชคดีและเดินทางปลอดภัย หากจะเข้าหาผู้ใหญ่ให้ท่านเมตตา ก็บริกรรมว่าพุทโธนะโมพุทธายะเรียกได้ว่า พญาไม้งิ้วดำกลายเป็นหิน มีเพชรหน้าทั่งเกาะนั้นมีพุทธคุณอยู่ ถึงคูณ2เท่าท่านใดสนใจ ก็ ลองหา มาดูนะครับสำหรับ ไม้นางพญางิ้วดำหรือ ไม้นางพญางิ้วดำกลายเป็นหินเพชรหน้าทั่ง สำหรับเรื่องเล่าลี้ลับมหัศจรรย์ของ Tee Review วันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังนะครับสวัสดีครับ